ก็สำบายดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ นี่ก็อยู่กับช่องผู้สาวไทบ้านเนาะ ไทบ้านกับบ้านๆเลยนะครับ มื้อนี้ก็อยู่หน้างานครับ เป็นงานขึ้นเสริมถนนเนาะ เสริมถนนให้สูงแล้วก็บดอัดลงหินคลุกบดอัดใหม่ครับ กะนี่แหละครับอยู่เขตนี่ครับ ภูเขาข้างหน้าก็คือว่าเขาพนมรุ้งนี่แหละครับเฮ็ดงานอยู่ตีนเขาพนมรุ้งเลยครับนี่ กะฝนตกคนแต่เช้าหอมแต่แดดออก ทีมงานกะกำลังมาฮอดครับ ไปเราก็ขับรถน้ำมาแต่บ้านเนาะจากบ้านมานี่ก็ประมาณ50โลครับ กะเกรดเดอร์กำลังเอาเขามา โอ้ลำบากแห้งครับ นี่ครับ วิธีคนทุกคนยากลำบากครับ ผู้เขาซีนิ้วเขาได้เงินหลายกว่าผู้เฮ็ดครับ ผู้เฮ็ดนี่ เราซื้อใส่กำไรนี่หลักหมื่นครับ แต่ว่าเครื่องจักรเขาจักโตเนาะ สี่หาโต ผู้เส้นกึกเส้นทีเดียวก็ได้ล่ะ นี่ครับบ้านเฮาเมืองเฮา โอ้ตำดาก สิบล้อสตาร์ทบ่ติดบ่นี่ นี่ครับบรรยากาศบ้านๆเฮาครับเฮ็ดทางไปให้ไปหน้าชาวบ้านนี่นะครับ ก็พูดถึงว่าทางมันก็บ่ได้เป็นหยังมากมายเลยครับ แต่เขาก็ให้เสริมใหม่ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศแดดออกก็คือสิเฮ็ดงานได้นะครับ เพราะว่า เมื่อคืนนี่ก็ฝนริน กินข้าวกับตากฝนพี่น้องเอ้ย แดดออก ปลาเต้นก็ขาด กินข้าวกับว่าแซ่บบัดนี้ ขาดน้ำเต็ม ถ้วยกับข้าวอยู่ ลาบเป็ดแกงต้มเป็ดนี่จืดเบิด อันนี้ก็ รถพ่วงพี่ชายแหละครับ พอปันให้รถพอ สมัยตะกี้ก็เป็นเคที่นี่นะครับ มันยกใหม่ ยกหัวใหม่เฮ็ดกระบะใหม่ วางเครื่องใหม่ ลากลูกครับ โอ้บรรยากาศดีครับนี่ เขาพนมรุ้งเลยครับอยู่จ่อๆเบิ้งไกลๆเลยครับนี่ ย่างไปก็ฮอดครับ แต่มื้อนี้คือสิฮอดเด้อคันย่างนะ เบิ้งคือไกลเด้อ บัดนี้ยูทูบเบอร์โอ้ยูทูบปวงครับเบิ่ง เอาหมวกกันน็อกลูกมาใส่บัดนี้ หมวกไหม มันผีบ้า ขามา เงียบไป แต่ก็สิกินข้าวเนาะทีมงานเฮาถาครับ นี่นะครับ
ใบอ้อยบาดดาก
แล้วก็กินข้าวกินน้ำครับ อันนี้ก็รถเหลาประดิษฐ์ครับ บ่เป็นไทยประดิษฐ์ ลุงเหลาประดิษฐ์ครับนี่ เฮ็ดหาครับ ลองนับเด้อครับ เริ่มต้นนี่เด้อ รถบดพู้น รถบดอยู่หน้างาน รถบดคันหนึ่ง รถพ่วง บัดนี้ก็เป็นรถไถเนาะ นี่ก็หกล้อดั้ม อันนี้ก็รถตู้ครับ รถตู้ รถกับข้าว รถเสบียง
หมอไทยนั่นน่ะ ว่ามันจะมาตกแตกตายเนี่ย กูเลยเงือดไหล
เอาจักช็อตมาเลย เอาลังมาจะเรียนรถ
ตก ของมึง
เอาแล้ววังหันนี่ เกรดเดอร์ตกทาง เอิ้น มึงพี่น้องเอ้ย
มันอยากจบ เอาข้างนอกซื้อขนม
อะไรยองมาว่าซั่นว่าซั่น
เบิ่งครับ
โอ้ย มันมีห้อยอยู่ การบ่มีห้อยนะ เรียบร้อย อันนี้มีห้อยล้อล็อกไว้นะ แล่นน้ำห้อยเลย
เจ้ามาทางนี้บ่ มันเป็นเจ้าอ้อมมาบ่ ข้อยว่านี่ มาที่หลังเขาเนาะ มาแต่ก่อนหมู่เนาะ
แต่ระดับกูล่ะ
เบิ่งอุปกรณ์ครับ เบิ่งรถ พุ่น ยาวสูดปูด เฮ็ดงานอยู่สองสามคันนี่ครับ
ม่วนผู้เฒ่ามาบางเช้านี่แม่งมีแต่ถอดเกิบมาเลยว่ะ
เออ แล้วก็มีมารยาทใช่ปะ
แต่ตีนนี่มีแต่ขี้ตมว่ะ
เรามีมารยาทแฮง เราถอดเกิบย่างเนาะ
เอาเกิบใส่ตะกร้ารถเบิดเลย ใส่เปลือกมา
เครียดเด้นี่
ไอ้มั่วมัน เจ๊ง ฮะ กุญแจห้อง
รถกะหรี่
ว่าแล้ว ตกอันหนึ่ง
ใ
ช่ ตกอันหนึ่งกุญแจดำ
มีกุญแจห้อง กุญแจครัว กุญแจบ้าน
ได้อันละ ต้องขายอยู่นะ รถพอดีมันสอง
เบิ่งเนี่ย รถห้างเบิด หาแต่แนวแต่งแนวแปลง
กำลังจอดตรงหนึ่งอะ รถคันนี้นะ
มึงยังคิดแต่ว่าเบาะยังฮ้อนเนาะ
เฮ้ย เบาะยัง เฮินเบิดมื้อเนาะ
มันคือดีตัวเขาบอกไปจำเขาแล้วเก๋
ว่ามันไปแล้วว่าสัมผัสมึง ผู้ใดไปเนี่ย
มันก็จอดเบิดคืนเที่ยงยังฮ้อนมัน
นั่นแหละ
ไปจังได๋ ออกไปฮอดทางเจ้าของถมปากคาบขี้ดิน
เฮ็ดบาป ระวังบ่มีเกิบใส่กันเด้อ หมู่ไปร้องเพลงกัน
ผมแม่นไปนี่ละ เดี๋ยว 12 เดือนนี่มันที่หิน
เขาจะไปเอาขากล่องมาบอกมึง
บ่ กูได้เลยกูยืมเงินบ่กูยืมหมดมื้อตัว
สมควร
กูยืมหมดมื้อตัว
ถามมันแดดก่อนมาสิ
เอ้าว่างั้นคือแดดออกมื้อนี้บดขึ้นแล้วมื้อนี้
ไอ้ตัวอยู่นี่มันบ่ลิ้นนอนอยู่บ้านเอาลิ้นเป็นสายมาเลยเนี่ย
บอกมาหายไปปั๊บก็แดดแต่มันรีบหนีปุ๊บ
ลิ้นจนเพิ่นใจเย็นแล้วเนาะธรรมดาเฮากินข้าวนี่ฝนมันสิมาหล่อเฮา
ก็มาอีกมันจะว่าเป็นช่วงนี้แหละ
มึงกินข้าวสิชักเกอร์
บ่เลี้ยวนี่กินใจ
ถ่าตั้งแต่6โมง
แต่6โมง
คือบ่กินให้มันแล้ว
มึงถามผู้ใดมึงก็บ่มาโลด
มาจะได้ได้ก่อนยากมากสิบ่มีรถ
มันก็บ่จะมันหิวไปยังกินจุจ่าจุจ่า
มันหิวสิซื่อ
มันมันเพิ่นธรรมะธรรมโมเด้อแต่ว่าบ้ากามเป็นจังไดมากๆบ่มาว่าเงียบเหงาเลยบัดนี้
เดี๋ยวมันก็มาจังหน่อย
ไม่เอาเลมอนบ่ล่ะ
งานยังไม่ใจใจใหญ่
ว่ามันฝนสิแห้งเลย
นั่งไม่ห่มนั่งแม่นั่งทับแม่
นั่งมึงรอเต้นน่ะ
นอนเลย
อีกแล้วรอบนึงแล้ววันเสาร์
ปีนรถอีกแล้วเศร้า โดนล้มแล้ว นี่เด้อไผมานั่งฟังนี่เด้อ เดี๋ยวมันก็มาอีก
แล้วกูเรียกกูมานั่งที่
ไอ้อันแกนตลาด บางนึงไปยังอยู่บางนึงนี่ ตาเขานะ ห่วยล่างถ้วยจะได้ส่วนหายบ่นั่น
เดี๋ยวเท สอนลงคลองเออ
นี่หมูอะไรตั้งหมูสานในร้าน
อันนี้ทีมงานรถดำเฮ็ดกับเขาวเองล้างถ้วยล้างซ้ำเองครับ
ไปมันอยู่คลองเลย
มันสาดลงคลอง
สาดน้ำลง
เดี๋ยวกูยังให้ทั่วบักดมเด้
อาจจะคลิปนึงลุง
เร็วเต้กูหิวล่ะเร็ว
เออ
ตัก
ต่อเร็ว
เออน่ะ
อยากเก่งเฮียตลอด
ของแก้วนี่เต้
กูอยาก กูถอดลูกเบิดเศร้ากูถอดบ่ได้
นะลูกกับลูกกับพระ เอาไล่ไปขัดไว้ ถอยทางแม่ลูกหน้าไปเที่ยง รถกูถอยขึ้นโน่นอยู่บ่ได้อีปาดปาดอยู่หั่น
ค่าเฉลี่ย
มันหนักเด้
นี่40กว่าได้อพี่น้องสมมุติซ้ำนี่
เกือบไปเด้อเกือบ
50 50ป้านี่ไล่ไปบวชเลย
พูดหนึ่งเขี้ย
บ่ต้องโกนยาก
ใส่สมองกินเนาะ
อืม
โกงอย่างเดียว
บ่โกงบ่รวยครับไปดิ
ต้องเอาเชือกมัดไว้ว่า เชือกมัดเกลือไว้ก่อนเดี๋ยวเขาสิลักอีก
ขนาดโกงไปนี่ครับเปลือยยังมาวนอยู่เนาะ
ย่านเกือบหาย
มันปีแล้วล่ะน้ำมันแล้ว
ยัดเกลือให้นะ
อันนี้เกือบแกยังใหม่อยู่ครับ ถ้าเกือบแกเก่าๆนี่แกสิไปวัด
มาเฮา
เพราะได้เปลี่ยนเกือบอยู่ศาลานะ
นี่นะ
มันสินใหญ่นี่คนหลาย
เก็บไปก่อนเด้อหามนะนี่จาลังหามนะ เกือบไข่แล้วนี่
ไหมไว้แล้ว
ไหมไว้แล้วนี่อยู่นี่
แหงแล้วมึงเจ้านั่ง
โอ้กับเปียงแล้วดังอยู่แต่เต่าบ่ตากเนาะ ว่าสูนี่
ก็ติดเครื่องอุ่นไว้เนาะ
กาแฟเบิดสามหม้อ เอาข้าวเหนียวมามึงกับกูนี่
โอ้ยขึ้นมาแล้วครับที่แล้วบ่นอทางเหลืออีก100กว่าเมตร
แล้วผมแม่มันนี่ล่ะ
ถมเอาหินมาทับขี้ตมนี่แหละเฮา
โอ้เขาว่าเดี๋ยวห่อใส่หมูใหม่ลุงเราเนาะ เขากินบ่เบิร์ดของเขาน่ะ
กินแนวดีเนี่ยบ่ได้แนมเบิ่งหอนหมู
บ่แม่นเด้ดอกกินบ่เบิด
ขี่รถทัวร์มันนั่นลิง
เดี๋ยวคือเห็น
พี่มาหอนนี่กันวะ ไอ้รักมันอยู่วะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวขอวิซ่ากิน
ลุงเอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
เหนียว
ข้าวเหนียวให้กินเที่ยงได้ล่ะ ข้าวเหนียว กินข้าวเย็นก่อน
นี่ให้ลุงเราอันได้หมวกนี่ขี่รถนี่นะน่ารักว่า
เดี๋ยวเอาหมวกมาเก็บมาเลย
เออพอดีเลยลุงนี่เนาะ
เอาไปขับรถบด
ใช่ไหมครับรถรถเกตเจ้านั่น
เกียดไป
เซฟตี้เลยนี่โอ้ ตัวเก่ง
คนทำจาน
เฮ็ดแล้วบ่สูเว้านี่เว้ากูแล้ว
รับสมัครเท่าแก่ใหม่บ่
เริ่มเสิร์ฟข้าวแกใหม่ ข้าวแกก๊อก แกงคนหัวพุทธเนาะ
ขี่เบิ่งขี่เบิ่งขี่ธรรมดาขี่เบิ่งฮอด TikTok บัดนี้ เบิ่งเฮ็ดเจ้าได้ล่ะ
กินข้าวไหม
เออไปได้เด้อเจ้าน่ะ
โอ้ยเมื่อวานเราก็ไป
ลองกินมือมือเรา
ขั้นนี้แล้วเมื่อวานนี่เราไปได้แล้วเกือบแม่นเราไหลลง
ใส่กับรถเกียร์
มื้อนี้ก็ได้
เพราะงั้นแบบอยากอายคนนะ
แกงหน่อไม้
แกงไก่เดินใส่น้องใหม่
แกงไก่อย่างนี้
เจ้าตักน้ำมาหลายโพจานถ้วยแรกมันไม่มีน้ำ
เปลี่ยน
เอาแต่ตอนนั้นเนาะบัดนี้
โอ้บ่มีแนวทางมือเลยไป
ซับเปลือน้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย
ถอดนะ
นุ่มหัวดิ
สิแตกขนมห้องขึ้นมา
ที่เขาต้องดูนะ
โอ้ย
บริ
เขาจะส่ง
นั่งเบิดเช้าบ่หาหยังกิน
โอ้ยเนี่ยก็ไปหาอะไรรถ
ร้านค้าอยู่หน้าบ้าน
ทีมงานพวกบ้า
จักรยานจอดเต็มอยู่
ถ้าข่อยมีบทนะจ้างก็ไม่ได้ทาข่อยดอก
เออมึงขี่จักรยานกูเบิ่งจากคลิปนี่กูบ่เคยเห็นมึงขี่จักรยานเลยว่ะ
หยิบบ่เป็น
เอามานี่เฮีย ผมหน้าเนาะ
มา
บ่กินเลย
กินแล้ว
เห็นทีมงานอิ่มก็สบายใจละ เขาบ่กินเขาวก็ได้
มาไปรัก
เป็นหยัง
ตอนหลังตาเนี่ย
มึงกินนั่งดอกกับหัวอีกเอ็กอีเอ็กอยู่ ก็กินแล้วห่อดีของกับข้าวดีเพิ่นน่ะ
หันหน้าใส่กันเนาะ
งุ่มกับพุ่นละมือหลายเลยจังหวะที่อยู่
ตักอีกถ้วยนึง
เอางานมาแล้วก่อนจังไป
งานมันแล้วเป็นหม่องเป็นหม่อง
บ่ซั่นก็โทรไปลาออกเลยเดี๋ยวติดมีตติ้ง
นี่ไงชอบ
งวดนี่
ตัวว่าเจ้าอยู่ไทย คือไป ลงรถยางของเงินเต้ยเนาะ
โอ้
เขาจำบ่ได้เลยสิ
อ้วนกูก็มาทานอยู่นอนอยู่ว่า
หมูอ้วนมันไปใส่ เอาถ้วยเบียง โอ้ย
จับหมาจับหยังมึง
เฮ็ดก็ไปรอแดกของเขามา เป็นดินจักจะได้ให้เขาบุญ
เอามาต้มอีกแล้วเฮา
มีปัญญาเอาไปให้เขาได้
เอามาลง
มื้อนี้ลกขนย่างแม่งเบิดมื้อบ่คือ
ย่างขายดีได้ย่าง
เดี๋ยวอัน เอาคัน เอารถเถ้าแก่อันแล่นบริษัทไปแลกเป็ดเบิดมื้อเฮามื้อนี้
มึงก็บักจกเกินพาไปหารถบดบดถ่ายคลิป
เป็นหยัง
เอ้า
บ่ไปแล้วต้อง
รถน้ำก็เอามาเป็นองค์ประกอบ
อิ่มแล้วออกไปซื้อสายพาน สายพานลืมเอาไปที่น้องขึ้น
ลืมเดี๋ยวมันดูกัน
ไปคนละสิน
หามาก็มาให้
มันกูอยู่นี่
เออ เอามามัน
บอกเบอร์ว่ะ
มาอยู่เด้อล่ะ
บอกเบอร์มัน
มามันก็ไปเมืองอยู่เด้อล่ะ
เบอร์มันหายแล้ว
ตลับเมตรวัดเอา ตลับเมตรวัดเอา
บอกมันว่า เออ เขาก็บอกว่า
มันลอง A เฮ้ย ลอง B
ออกไปซื้อ จักสิไปซื้อไสได้แถวนี้
บัดรีสอร์ทละฮู้จักเบิดคู่หม่อง
รีสอร์ทมันหาง่ายกว่า บ่ไปค่อยไปบุญสิริอีก
ก็บ่ไกลเด้อล่ะ ก็ 10 กิโลเองบุญสิริ
ไม่ได้ตามมาได้แก่สิมัดได้เดินทางเด้
เนี่ยก็ได้ไปบุญสิริ
นี่ก็ FC ทางบุญหลายแม่นบ่ เอาพาไปหา FC บ่เก้อ นี่ไปนำ
ไปบุญสิริ แล้วบ่แล้ว ถามมาไฟไว้ได้อีก
มึงเฮ็ด
ไปวัด
เพราะว่ากูไข่กับกูเฮ็ดหยังบ่ได้เป็นอย่างดอก
ไปเอาเสียบๆนำกันครับ